สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาอัดคลิปคนร้องเพลงใน ที เอส สาม นะครับผม
เฮียหยุดร้องกูจะไปดูการ์ตูนแล้วไอ้
เออผมก็อัดคลิปแล้วนะครับผม ก็ฟังกันนะครับ ใครพอก็กดไลค์ แชร์บน Facebook กันเลย เอาให้สนั่นเลยนะครับผม
เออเฮียกูทนไม่ไหวว่ะอยากดูการ์ตูนแล้ว
วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
เฮียไป